รายงาน การศึกษารายกรณี Case Study เรื่อง การศึกษา การดำเนินงานด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนของโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ศึกษาโดยนายนรเศรษฐ์ โสพันฟ้า DPศูนย์สี่หนึ่งสอง การบริหารสถานศึกษาของโรงเรียน บ้านโคกสว่าง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ได้นำกระบวนการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือ ที่นำไปใช้ เป็นกระบวนการในการบริหารองค์กรให้มีคุณภาพ โดยได้นำไปใช้ในการดำเนินงานทุกระบบและทุกขั้นตอน แสวงหาทางเลือกในการแก้ไขหลายๆทางเลือก นำทางเลือกที่ดีที่สุดมาใช้จนทำให้เกิดนวัตกรรมของโรงเรียนคือ Top Model มีการสร้างฐานการเรียนรู้ห้องศูนย์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่รวบรวมผลงานโครงการตามแนวพระราชดำริ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการที่โรงเรียนจัดขึ้นโดยบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนักเรียนได้ร่วมเรียนรู้กับปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยครูเป็นที่ปรึกษาจัดทำทุกพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับชุมชนในการส่งเสริมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ จากการ บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกสว่าง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ที่นำนวัตกรรม Top Model มาใช้ ส่งผลให้ผลการบริหารโรงเรียนมีความก้าวหน้า เกิดการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนตามลำดับ คุณภาพและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนค่อนข้างโดดเด่นมาก สามารถเทียบเคียงโรงเรียนขนาดใหญ่ได้ ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับจากองค์กรภายนอกชุมชนและผู้ปกครองเป็นอย่างดี สามารถเป็นต้นแบบในการศึกษาเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดในการบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนอื่นๆได้